รษฐศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และการบริหารความเสี่ยง เพื่อให้สอดคล้องกับขั้นตอนกฎหมาย ก่อนจัดทำเป็นรายงานเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติตามขั้นตอนต่อไป
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้กรมอุตุนิยมวิทยาช่วยดูแลไหมคะ
โดยหลังจากนี้สำนักการจราจรและขน
วันนี้มีฝนตกบางพื้นที่พกร่มออกไปด้วยนะคะ อากาศหนาวแบบนี้อย่าลืมห่มผ้าให้มิดชิดด้วยนะจ๊ะ ท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้ไปเอาติ้งต่างจังหวัดดีกว่าค่ะ
ไม่ว่าจะร้อนฝนหนาว กรมอุตุนิยมวิทยา พร้อมรายงานคุณทุกสถานการณ์ อัปเดตข่าวพยากรณ์อากาศได้ที่ www.tmd.go.th แอปพลิเคชัน Thai Weather และสายด่วน 1182
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา AM Stereo ความถี่ 1287 กิโลเฮิรตซ์จะได้ไปขอเชิญรับฟังรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้
สวัสดีค่ะขอบสวัสดีผอ.จันจุดานะคะ
ค่ะ
วันนี้แล้วก็ทีมงานวันนี้ค่ะ
อืม
วันนี้พบกับรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ค่ะ
พบกับดิฉันส้มโอกรวิการพงษ์ไพบูลย์นะคะ ในเวลา 12:30 น.จนถึงเวลา 13 น.ค่ะ วันนี้ค่ะพบกับผอ.จันจุดาพรศรีนะคะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงนั้นมาอัปเดตสภาพอากาศเมื่อวานฝนถล่ม
อืม ใช่
มากๆเลยกรุงเทพ
เมื่อวาน ใช่ก็มันมีแถวกรุงเทพตอนล่างอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีกลุ่มฝนเคลื่อนเข้ามาทางด้านสมุทรสงครามสมุทรสาครใช่ไหมคะมาจากราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครแล้วก็เข้าบางขุนเทียนแล้วก็สมุทรปราการนะคะแล้วก็เข้ากรุงเทพตอนล่างเมื่อวานน่ะได้รับเยอะเลยนะคะก็ดิฉันก็ขอโทษด้วยเมื่อวานตอนเที่ยงดิฉันบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์ฝนเหมือนกันแต่ไม่เยอะอะไรเงี้ยก็เมื่อวานเป็นวันท้ายสุดที่จะมีฝนตุ่มๆเข้ามา
ค่ะ อืมค่ะ อื ม ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าได้ตอนล่าง
ค่ะแต่ว่ามันตุมๆเฉพาะกลุ่ม
ตอนล่างใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือตุ
บางจังหวัดใช่ไหมคะแต่ว่า ตอนบนนี้ตกไหมคะเมื่อวาน
ตอนบนเมื่อวานกรุงเทพตอนบนก็ไม่ตกอะนะคะตกแถวด้านกรุงเทพตอนล่างนะคะแถวมันมาทางด้านบางขุนเทียนนะคะแล้วก็เข้าทุ่งครุแถบนั้นก็เข้า
อา ค่ะ
สมุทรปราการเข้าบางนาคลองเตยพระโขนงแล้วก็ไปตรงอะไรอะไปบางพลีแล้วก็ไปลาดกระบังแถบนั้นอะไปตอนล่างๆใช่ค่ะเพราะว่า
อา ค่ะก็คือมันเป็นเข้าเฉพาะเขตนะคะเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดเนาะเพราะว่าคือมันเข้าแบบเฉพาะที่จริงๆแต่ว่าลงเยอะมาก
<laughs> เออ ใช่ ใช่ก็คือเมื่อวานน่ะเป็นลักษณะที่ฝนมรสุมอะเริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วก็เป็นแนวลมฝ่ายตะวันตกก็คือลมตะวันตกอะ
ค่ะ
ฝนมันมาจากเป็นตะวันตกเลยจากตะวันตกไปตะวันออกนะคะ
อืมค่ะ
แต่วันนี้ระบบก็อ่อนลงไปแล้วนะคะก็คือฝนก็ยังคงมีแหละบ่ายค่ำเย็นค่ำนะคะ
อา ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ใช่ใช่ยังไม่หมดแต่ว่าจะเบากว่าเมื่อวานนะคะจะเบากว่าเมื่อวานก็จะเป็นฝนบ่ายค่ำเย็นค่ำเหมือนเดิมนะคะแต่ระบบก็จะวันนี้ระบบลดลงนะคะก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงไปนะคะ
คิดว่าเมื่อวานน่าจะหมดแล้ว อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ร่องมรสุมที่เคยพาดผ่านทางด้านภาคเหนือก็เคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านทางด้าน ทั้งพาดผ่านทางด้านเมียนมาแล้วก็ลาวตอนบนนะคะ
ค่ะ
มันก็เลยวันนี้การกระจายของฝนบริเวณประเทศไทยเนี่ยมีก็ฝนลดลงนะคะแต่ก็ยังคงมีอยู่บ้างนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้วันนี้ก็จะน้อยลงจากเมื่อวานนะคะก็สถานที่ไหน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
เขตไหนที่น้ำท่วมก็น่าจะแห้งแล้วเนาะวันนี้น่าจะระบายแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตแต่ละภาคกันบ้างค่ะในประเทศไทยแต่ละรายภาคเป็นยังไงคะพี่ดา
อืม ค่ะ อืม รายภาคนะคะในวันนี้เนี่ยภาคเหนือเราให้ลดฝนลดลงไปอย่างชัดเจนนะคะร้อยละ30ของพื้นที่นะคะก็จะเน้นซีกตะวันตกก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะคะแล้วก็จังหวัดตากกำแพงเพชรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พิษณุโลกเพชรบูรณ์นะคะอย่างเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้นะคะปริมาณฝนการสะสมตั้งแต่เมื่อวาน 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้เนี่ยก็การกระจายฝนลดลงเหมือนกันสำหรับภาคเหนือนะคะจะเน้นฝนตกบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะคะเป็นฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30นะคะของพื้นที่เนี่ยค่ะฝนสะสมนะคะก็ปริมาณฝนมากที่สุดเมื่อวานก็อยู่ที่วิเชียรบุรีนะคะก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็
ค่ะ ค่ะ
18.4 นะคะเมื่อวานจะเน้นฝนทางด้านภาคเหนือตอนล่างนะคะก็วันนี้ก็การกระจายฝนทางด้านภาคเหนือก็ลดลงนะคะค่ะ
ค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ลดลงเช่นกันนะคะวันนี้เราก็ให้ฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ของพื้นที่นะคะก็จะเน้นทางด้าน ตอนบนก็จะเป็นบึงกาฬนครพนม จังหวัดสกลนครนะคะตอนล่างก็จะมีนครราชสีมาบุรีรัมย์แล้วก็ชัยภูมินะคะ
ค่ะ อืม
แต่เมื่อวานนะคะปริมาณฝนสะสมเนี่ยก็จะเป็นฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30-40 เหมือนกันนะคะจะเน้นทางด้านตอนบนนะคะก็ปริมาณฝนมากที่สุดเมื่อวานก็จะอยู่ทางด้านนครพนมนะคะ 20.1 นะคะค่ะ
ค่ะ
สำหรับภาคกลางนะคะก็วันนี้การกระจายฝนลดลงไปนะคะร้อยละ30ของพื้นที่ก็จะเน้นอยู่ทางด้านซีกตะวันตกก็คือกาญจนบุรีนะคะราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะคะก็เมื่อวานก็การกระจายของฝนก็จะอยู่ทางด้านตอนล่างๆนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ10ของพื้นที่เป็นปริมาณฝนสะสมนะคะก็แล้วก็มีปริมาณฝนมากที่สุดนะคะอยู่ที่สมุทรปราการสมุทรปราการนี่ของกรุงเทพและเขตปริมณฑลนะคะแล้วก็ทางด้านลพบุรีอะค่ะภาคกลางก็จะมีปริมาณฝนมากที่สุดลพบุรีก็
อืมค่ะ
10.3 แต่ที่สมุทรสงครามนะคะเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราก็ตรวจได้นะคะสมุทรสงครามนะคะจะมัน
เยอะไหมคะเมื่อวานหนูผ่านสมุทรสงครามตกเยอะมาก
เมื่อวานก็ได้ 40นะคะสมุทรสงครามนะคะได้
อา
40.8 นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วงเย็น
ใช่ก็มันฝนก่อตัวอยู่ทางด้านราชบุรีแล้วก็เคลื่อนเข้าสมุทรสงคราม
ๆอืม อา
สมุทรสงครามแล้วก็สมุทรสาครแล้วก็เข้ากรุงเทพ
บางนาบางพลีโดนหมด
อืม ใช่
ใช่ไหมคะ
สมุทรปราการทั้งจังหวัด <chuckles> แล้วก็ไปทางด้านฉะเชิงเทราด้วยนะคะไปทางนู้น
อืม ค่ะเล็กน้อยที่พูดถึงนั้นคืออยู่สมุทรปราการหมดเลย
ใช่ค่ะ <chuckles> อยู่ทางด้านกรุงเทพตอนล่างและสมุทรปราการนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในเมืองก็ไม่ได้ประสบ
อืม ทางด้าน กรุงเทพตอนบนนะคะแล้วก็กรุงเทพตอนบนแล้วก็กรุงเทพชั้นในก็ได้น้อยกว่าทางด้านกรุงเทพตอนล่างแล้วก็เมื่อวานแถวสมุทรแถวปทุมธานีเอยนนทบุรีเอยก็ได้น้อยเหมือนกันแต่ได้จะ
ค่ะ อืม
ฝนเน้นฝนจะอยู่ตอนล่างซะมากกว่าค่ะ
ค่ะ ก็โชคดีไปเพราะว่าเมื่อวานอัมพาตเลยค่ะโซนบ้านเราเนาะ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ใช่บางนาฝนตกน้ำท่วมอืม
ถ้าเปิด Google จะเห็นเลยว่าแดงแบบ
ใช่ค่ะ
คือรถติดมากนะคะทั้งน้ำท่วมแล้วก็ฝนตกหนักด้วยนะคะก็ยินดีกับ
อา ใช่ค่ะ อืมค่ะ
กรุงเทพตอนบน <laughs> ที่ไม่ได้ประสบปัญหา
อา ใช่ค่ะ
รถติดเหมือน
ค่ะ
เราเมื่อวานนะคะ
ใช่ค่ะค่ะส่วนภาคตะวันออกในวันนี้นะคะการกระจายฝนก็อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่นะคะแต่เน้นฝนตกหนักบางพื้นที่ก็อยู่ทางด้านจันทบุรีและตราดนะคะก็ทางด้านรับลมนะคะจันทบุรีและตราดแถบนั้นนะคะแต่เมื่อวานปริมาณฝนสะสมทางด้าน
ค่ะ อืม
ภาคตะวันออกนะคะการกระจายฝนนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ70ไปเลยนะคะ60-70นะคะแล้วก็แต่ไม่มีฝนตกหนักนะเมื่อวานก็มีปริมาณฝนมากที่สุดก็อยู่ที่นครนายก 21.0 นะคะเมื่อวานการกระจายฝนสะสมก็อยู่ในเกณฑ์40 60-70 ประมาณนี้นะคะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะค่ะในวันนี้ก็ยังคงอยู่ในร้อยละ40ของพื้นที่นะคะแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับคลื่นลมทางด้านอ่าวไทยนะคะภาคตะวันออกนี่ก็อยู่ที่ประมาณ1เมตรก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะก็คือไม่ใช่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ฝนลดลงนะคะ
ค่ะ
ร้อยละ20ของพื้นที่นะคะก็คลื่นลมก็อยู่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็อยู่ที่ประมาณ1เมตรแต่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็อยู่ที่ 1-2 เมตรนะคะแล้วก็ปริมาณฝนสะสมเมื่อวานทางด้านภาคใต้ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะก็เป็นอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30นะคะซึ่งมีปริมาณฝนมากที่สุดก็จังหวัดเพชรบุรีนะคะก็ 21.8 ซึ่งทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็อยู่ที่ ภูเก็ตนะคะ 7.9 นะคะเป็นร้อยละ10ของพื้นที่ที่เป็นฝนสะสมนะคะแล้วก็ปิดกรุงเทพนะคะวันนี้การกระจายฝนร้อยละ40ของพื้นที่นะคะแต่ในเมื่อวานเนี่ยการกระจายฝนก็อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ
ค่ะ
60-70 เลยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีปริมาณฝนตกหนักเกิดขึ้นด้วยนะคะเล็กน้อยถึงปานกลางและมีปริมาณฝนตกหนักก็อยู่ที่บางนานั่นเอง
ค่ะเราเป็นแชมป์เมื่อวาน
39 นะคะ 39.3 แต่ในเมืองแถวสิริกิติ์นะคะก็แถวสิริกิติ์นะคะก็จะมันก็ไม่ได้เยอะนะคะเป็นแค่ฝนเล็กน้อยแต่ว่า
ค่ะ
พื้นที่ที่ไม่ได้มีสถานีตรวจวัดเนี่ยมันก็ดูก็ฝนรุนแรงอยู่นะคะแล้วก็น้ำระบายไม่ทันประมาณนั้นนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ ก็อาจจะเป็นที่ที่รอระบายแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนตอนนี้ค่ะท่านผู้ฟังทางบ้านสามารถโทรทักทายกันได้ที่เบอร์ 023839003 นะคะและเบอร์ 023839004 ค่ะก็วันนี้รับสายจากทางบ้านนะคะมาอัปเดตกันว่าเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
สายแรกค่ะจากคุณเจเจสมุทรสาครค่ะคุณเจเจสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม
สวัสดีครับสองท่านครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ผมเมื่อวานนี้โหฝนตกหนักฝนตกแบบปานกลางเลยอะครับแบบ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
ก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้สมุทรสาครก็ดูแบบมีไม่เป็นบางมีแบบครึ้มๆแล้วก็มีแดดอ่อนๆนะครับ
อืม ค่ะก็มีเมฆเยอะอยู่นะคะ ค่ะ
แล้ววันนี้ช่วงค่ำๆแบบอาจจะมีฝนด้วยใช่ไหมอาจจะมีฝน
ก็ช่วงเย็นค่ำอะค่ะยังมีโอกาสอยู่นะคะช่วงเย็นค่ำนะคะแต่การกระจายเนี่ยวันนี้ปริมาณก็จะน้อยกว่าเมื่อวานแต่ว่าจะเป็นช่วงเย็นค่ำเหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็จะอาจจะน้อยลงกว่าเมื่อวานค่ะ
อืม ยังเป็นกระแสลมแบบตะวันกระแสลม
ใช่ค่ะยังคงเป็นลมตะวันตกอยู่ค่ะเพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเนี่ยมีกำลังอ่อนนะคะดังนั้นลมตะวันตกก็พัดเข้ามาปกคลุมถ้าเกิดว่ากลุ่มฝนก่อตัวแถวทางด้านราชบุรีมันก็เคลื่อนเข้าทางด้านสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะคะ
อืมแสดงเหมือนเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เออครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเจเจจากสมุทรสาครนะคะเป็นตัวแทนจากทางนู้นน่าจะโดนอยู่ด้วยเมื่อวาน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะภาคกลางเป็นตัวแทนของภาคกลางซีกตะวันตกนะคะสมุทรสงครามและสมุทรสาครค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวระหว่างรอสายถัดไปนะคะเดี๋ยวมาทักทายจากทาง
อืมค่ะ
Facebook Live กันได้นะคะ
ค่ะ
ทักทายกันเข้ามาได้อัปเดตที่ไหนบ้างโดนอะไรบ้างเมื่อวานนี้แล้ววันนี้เป็นอย่างไรนะคะคุณไพศาลนะคะทักทายกันเข้ามาสวัสดีค่ะคุณวิสิตค่ะสวัสดีค่ะคุณจินเกียรติคุณพินทิพย์นะคะสวัสดีค่ะคุณประสานสวัสดีค่ะระหว่างนี้สายเข้าจากทางบ้านค่ะคุณสมหวังจากโคราชค่ะสวัสดีค่ะคุณสมหวัง
อืม อืม ใช่ค่ะ อา ค่ะ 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 อืม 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 ค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ
ค่ะ
เมื่อไรฝนจะตกที่อำเภอโนนสูงจังหวัดโคราชครับผม
อื
อืม
มต้องขออภัยด้วยแทนฝนด้วยนะคะ
<laughs>
ครับ
<chuckles> ก็มันที่โคราชมันอย่างว่านะคะพื้นที่มันกว้างแล้วก็โอกาสฝน
ครับ
มันก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเดี๋ยววันที่21เป็นต้นไปนะคะ21
ครับ
22 23นะคะก็จะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นนะคะแต่วันที่ 19ถึง20เนี่ยปริมาณฝนก็ลดลงนะคะก็มีแค่บางจุดบางพื้นที่เป็นแค่ฝนเล็กน้อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันที่21นะคะ21เป็นต้นไปเนี่ยปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้นค่ะค่ะ
ครับผม ครับมีโอกาสตกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจากอำเภออะไรนะคะ
ครับ โนนสูงครับผม
เนินสูงนะคะ เนินสูงดิฉันเจอแล้วมันก็อยู่ใกล้ๆพิมายนะคะก็อยู่ใกล้ๆเฉลิมพระเกียรติมันก็มีโอกาสนะคะช่วงวันที่21เป็นต้นไปอะค่ะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับท่านผอ.ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสมหวังนะคะสายต่อมาค่ะคุณพรชัยจากพระราม5ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรชัย
ค่ะ อืม ค่ะ
หรอสวัสดีครับ
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะพระราม5
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ
ค่ะ
สวัสดีพี่โอเล่นะครับที่มาหน่วยงาน
ค่ะ
ที่กรุงเทพเอ้ยเมื่อวานกรุงเทพโอ้โห
ค่ะ
แฉะมาแหละนะครับเชียงได้ผลแล้วครับประมาณแต่ว่าก็ไม่หนักมากนะใช่
พระรามห้า พระรามห้าโดนไม่เยอะใช่ไหม
โดนไม่เยอะ
เออ
แต่ว่าเห็นว่าเย็นนะครับ ตอนที่ฝนจะมาลมเย็นมากครับ
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้จะได้ฝนอีกไหมฮะท่านผอ.
วันนี้เนี่ยดูค่ากราฟดูอะไรแล้วมันก็โอกาสน้อยเหมือนกันน้อยกว่าเมื่อวานนะคะก็เบาลงไปนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะที่ฝนเย็นค่ำเหมือนเดิมนะคะบ่ายค่ำเย็นค่ำนะคะแต่ว่าปริมาณเนี่ยจะน้อยกว่าเมื่อวานค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพรชัยจากพระราม5นะคะสายจากทางบ้านยังโทรเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวระหว่างนี้ขออนุญาตทักทายจาก Facebook Live กันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณมนทพันธ์นะคะ อ่านชื่อผิดขออภัยคุณมนทพัมหรือเปล่า
ใช่ไหม มนปทุมนท
มนทภูมิอ่ะ
<laughs> เออ
หนูว่าถูกละรอบเนี้ยอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังจะเริ่มมีฝนตกอีกวันที่เท่าไหร่คะ
เออ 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 จังหวัดตรังนะคะฝนก็จะเข้ามา ช่วงนี้ฝนเยอะน้อยลงไปนะคะจังหวัดตรังนะคะช่วงพวกนี้ฝนน้อยยาวๆเลยนะคะ20ก็ยังไม่มา21ก็ยังไม่มีนะคะ22ก็ยังน้อยนะคะ23ก็เริ่มมีเข้ามาบ้างแล้วก็24 25นะคะจะเริ่มมีเข้ามานะคะช่วงนี้ก็ทางด้านจังหวัดตรังมันก็จะเป็นลักษณะที่ฝนก็จะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะยังคงน้อยอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณสับปะรดนะคะปัตตาเวียนะคะ
อืม ค่ะ
ปรานบุรีรอมา 3-5 วันแล้วไม่มีฝนเลยครับ
อา ปราณบุรีเหรอ ก็ทางด้านจังหวัดปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะดิฉันก็เพิ่มจังหวัดให้เลยนะคะก็โดยรวมนะคะช่วงนี้ทางด้านประจวบคีรีขันธ์ก็ฝนน้อยนะคะฝนไม่เยอะนะคะก็จะมีช่วงนี้ช่วงวันที่21 22นะคะแต่ว่าเป็นแค่ฝนเล็กน้อยนะคะฝนเล็กน้อยเข้ามา21
ค่ะ
22 23ก็เบาลงไปนะคะ23 24ก็เบาลงไปแล้วก็25 26เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณธนงศักดิ์ถามว่าสวัสดีครับพี่
อืมค่ะ
ที่อรัญญประเทศฝนจะตกไหมครับ
อืม อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วใช่ไหมคะก็คือจังหวัดสระแก้วนี้มันก็จะมีช่วงประมาณ ช่วงวันที่21เป็นต้นไปนะคะที่จะมีเข้ามานะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณสับปะรดเมื่อกี้บอกว่า
อืม
ฝนไปแอบที่ไหนหมดแล้วครับเนี่ยแอบที่กรุงเทพค่ะเมื่อวานนี้ถล่มที่กรุงเทพเลย
เออ ใช่ใช่ค่ะช่วงนี้แอบวัน19
ค่ะ
19 20นี่แอบอยู่นะคะเดี๋ยวจะมาวันที่21นะคะก็วันที่21เนี่ยมันก็จะวันที่20เนี่ยมันจะเริ่มมาทางด้านภาคอีสานก่อนนะคะแล้วก็ภาคอีสานก็จะได้ก่อนแล้วก็วันที่21แล้วก็จะได้ภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะคะแล้วก็ภาค
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
ภาคเหนือซีกตะวันออกนะคะแถวพะเยาน่านแพร่แถบนั้นอุตรดิตถ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอวันที่22ก็ยังคงต่อเนื่องนะคะแล้ววันที่21ก็จะ22 22 23ก็ทางด้านภาคเหนือก็จะกินพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะชาวไร่น่าจะ
ค่ะ ค่ะ
รอฝนกันอยู่นะคะรอก่อนใจเย็นๆนะคะ
ใช่ค่ะ ก็อีกเดือนนี้อีกครึ่งเดือนใช่ไหมคะเดือนนี้เดือนหน้าอีก1เดือนแล้วก็เดือนตุลาอีกครึ่งเดือนสำหรับประเทศไทยตอนบนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะได้รับฝนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณสับปะรดนี่น่าจะอยู่ปราณบุรีพี่ดาน่าจะรอ
อา นะ สับปะรดปัตตาเวีย
ต้องรอก่อนใช่ไหมคะใช่โอเคค่ะคุณธีรศักดิ์ค่ะบอกว่าถามว่าปีนี้จะมีพายุเข้าไทยไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะอืม ค่ะ อืม เข้าไทยตรงๆอะไม่น่าจะมีนะคะแต่ว่าแบบทางอ้อมที่ว่าจะเคลื่อนเข้ามาทางด้านเวียดนามและเข้าลาวแล้วก็
ค่ะ
อาจจะเป็น depression เข้าประเทศไทย
ค่ะ
ประเทศไทยก็คือทางด้านภาคอีสานตอนบนหรือทางด้านภาคเหนือตอนบนอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าเคลื่อนเข้ามาที่อ่อนกำลังลงจากพายุ
อา
depression อะไรเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวประมาณสักปลายสัปดาห์25-26เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าตัวนี้มันจะมีทวีกำลังแรงขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ที่ประมาณวันที่22
ค่ะ
23นะมันก็จะเห็นเป็นก่อตัวอยู่ทางด้าน
ค่ะ
ยังมันเรายังมองไม่เห็นแต่ว่าทางด้านดูจากลมนะ
ค่ะ
มันเป็นลักษณะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นไซโคลนิกอยู่แถวทางด้านทะเล
อาต้องดูปัจจัยอื่นๆด้วยระหว่างนี้ก็
ใช่ ต้องดูอยู่ทางด้าน ทะเลจีนใต้นะคะแล้วก็ดูแล้วมันจะเคลื่อนเข้าทาง25
ค่ะ
26ใกล้ๆเข้ามาว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะต้องดู
อาก็มา จับตาดู
ใช่ต้องดูรอดูวันเสาร์อาทิตย์หรือวันจันทร์ประมาณนี้นะคะหรือว่าวันศุกร์ว่าในแผนที่เนี่ยเราวิเคราะห์ได้หรือเปล่านะคะ
ติดตามได้ที่เว็บไซต์เรา ค่ะ อืมค่ะ
แต่ณตอนนี้ในแผนที่อากาศของเรายังวิเคราะห์ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดตามทางรายการของอุตุของเรานะคะทั้งตอนเช้าทั้งตอนเที่ยงถ้ามีเดี๋ยวเราจะรีบรายงานเลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
คุณคณะหมูกรอบค่ะสวัสดีครับอำเภอสัตหีบมีเมฆเป็นส่วนมากครับ
ค่ะ คิดถึงหมูกรอบอยากกินหมูกรอบเลยนะคะเมื่อวานทางด้านทางด้านชลบุรีเขาได้ฝนเยอะนะคะฝนมันก็จะมาจากกรุงเทพนะคะเราก็ส่งไปให้นะคะ
<laughs> ชื่อน่ากินมาก อา ค่ะ ค่ะ
ส่งไปให้ทั่วๆนะคะเมื่อวาน
<chuckles> ค่ะ
อืมค่ะ
คุณฟอร์ดค่ะหนองย่างเสือมวกเหล็กสระบุรีเมื่อวานฝนตกวันนี้จะมีอีกไหมครับ
อืมค่ะ อืม วันนี้ก็จะวันนี้โดยรวมนะคะทางด้านสระบุรีนี้ก็จะเบาลงไปนะคะค่ะจะเบาลงไปแต่ว่าก็ยังคงมีบางพื้นที่อยู่ช่วงเย็นค่ำนะคะค่ะ
ค่ะคุณทรงฤทธิ์ค่ะอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลฝนจะตกไหมครับจะมีพายุเข้าไหม
อืม ค่ะ อืม ช่วงนี้ทางด้านอุบลราชธานีวันนี้และพรุ่งนี้นะวันนี้นะคะก็การกระจายฝนก็ลดลงไปอย่างชัดเจนพายุนี่ไม่มีนะคะยังไม่มีเข้ามานะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ทางด้านอุบลราชธานีก็จะมีฝนกลับเข้ามานะคะจะมีฝนเกิดขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะคุณอาเธอร์จากบางจานนะคะ
อืม
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีมืดครึ้มบ่ายนี้จะมีฝนไหมครับ
อืมค่ะ เย็นค่ำนี้ก็มีโอกาสนะคะทางด้านเพชรบุรีตัวนี้ก็มีเมฆเยอะแต่ว่าเมฆฝนก็อาจจะมาช่วงเย็นค่ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะช่วงบ่ายค่ำเย็นค่ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณธีระนะคะทักทายกันเข้ามาสวัสดีค่ะคุณประสานแว่นแก้วนครสวรรค์นครสวรรค์ครึ้มอากาศดีมาก
ค่ะ ตราดกำลังตก ใช่ค่ะเมฆเยอะ
เมื่อวานนี้ฝนตก
วันนี้ก็เบาเบาลงไปนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะคุณเสกนะคะตราดกำลังตกเลยครับตอนนี้
เขาบอกว่า ใช่แล้วก็ท่าใหม่ก็ตกด้วยนะคะตอนนี้ตราดแล้วก็ท่าใหม่ก็กำลังตกอยู่นะคะค่ะ
อืม ค่ะคุณราชสีห์ท้องที่นะคะอำเภออากาศอำนวยสกลนครวันนี้มีแดดครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ภาคใต้คุณไพบูลย์นะคะภาคใต้ค่ะถามภาคใต้
อา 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 ภาคใต้ ภาคใต้วันนี้ดิฉันก็งงไปสกลนครแล้วก็ไปภาคใต้ดิฉันก็ตามไม่ทันนะคะกำลังจะตอบสกลนครเอาไปภาคใต้แล้ว
ใต้ <laughs> ต้อง สกลนครบอกว่ามีแดด
อา
แดดแล้วจะมีฝนไหมคะถามแทนก็ได้
สกลนครในวันนี้ ก็คือโอกาสที่จะมีฝนก็มีนะคะแต่แบบปริมาณฝนไม่เยอะนะคะแต่ไปภาคใต้จังหวัดอะไรคะ
ค่ะ อืม ภาคใต้รวมๆเลยค่ะคุณไพบูลย์มาบอก
อ๋อภาคใต้รวมๆวันนี้ทางด้านภาคใต้นะคะการกระจายฝนลดลงนะคะยกเว้นทางด้านภาคใต้ตอนบนก็แถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะก็ยังคงมีอยู่แล้วก็บางจุดบางพื้นที่ของชุมพรนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ลาดใต้สุดเลยก็จะไปยะลาประมาณนั้นนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณเสกบอกว่าตราดฝนตกทุกวันเลยครับ
อืม อืม ใช่ค่ะเป็นด้านรับลมเป็นจะงอยของมันที่เป็นด้านรับลมนะคะด้านรับลมมรสุมบางทีก็ถ้าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันก็เลยไปนิดนึงแต่ก็ยังคงตกอยู่แต่ถ้าเป็นลมฝ่ายตะวันตกก็คือมรสุมมีกำลังอ่อนลงเป็นลมฝ่ายตะวันตกมันก็โดนเยอะๆอยู่ค่ะ
อื ม ลักษณะภูมิประเทศก็จะแบบได้รับตลอดเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะมันมีเขาเทือกเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ
อ่า
ที่กั้นระหว่างนะมันก็เลยทำให้มีฝนได้รับลมนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอทักทายจากทาง YouTube Live กันบ้างนะคะคุณวรพจน์ทักทายกันเข้ามาสวัสดีครับคุณ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จุฑาการนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะรับชมจากโคราชค่ะ
อืม ค่ะ
ทักทายกันไปทั้งทาง Facebook Live แล้วก็ทาง
อา
YouTube Live ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็มีข้อความประมาณนี้ค่ะคุณณัฐทองเพชรค่ะบอกว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ช่วงนี้พื้นที่ป่าละอูจะมีฝนหนาแน่นช่วงปลายเดือนนี้ไหมครับ
อืม ประจวบ อืม อืม อืมช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็แถวประจวบก็ฝนเริ่มชุกนะคะฝนก็จะชุกอยู่นะคะก็เป็นเพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้บางทีก็อาจจะมีกำลังแรงแล้วก็มีฝนเกิดขึ้นในวันแรกหลังจากนั้นก็ฝนหายถ้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนก็จะตกอยู่แถวนี้ประมาณนี้นะคะแต่แนวร่องมรสุมเนี่ยจะเลื่อนลงมาถึงทางด้านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนนี้ก็ประมาณช่วงประมาณปลายเดือนกันยานะคะปลายเดือนกันยาประมาณนั้นนะคะก็เดี๋ยวช่วงนี้มันก็ยัง
ค่ะ
แนวร่องมรสุมก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ทางด้าน ลงมาผ่านภาคเหนือแล้วก็เคลื่อนขึ้นลงไปแล้วก็เคลื่อนลงมาอย่างเงี้ยจะให้เลื่อนลงมาเลยทางด้านภาคเหนือแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนก็น่าจะมาปลายเดือนนี้หรือประมาณต้นเดือนหน้าอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยรวมแล้วประมาณกันยาเนี่ยมันก็จะเลื่อนลงมาต่ำมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะคุณณัฐทองเพชรถามต่อค่ะว่าปริมาณน้ำของปีนี้จะมากไหมครับ
ปริมาณน้ำในเขื่อนเขาก็ตอนนี้เขาก็ดูกันอยู่นะคะปริมาณน้ำในเขื่อนมันก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะแล้วก็จะน้ำจากฝนเนี่ยโดยรวมแล้วปีนี้ฝนค่อนข้างชุกนะคะ
ค่ะ
ฝนค่อนข้างชุกเลยนะคะน้ำจากฝนฟ้าลงมาเนี่ยมันก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่3 เดือนสุดท้ายนะคะ 3 เดือนสุดท้ายสำหรับประเทศไทยตอนบนนะคะที่จะมีฝนชุกนะคะก็บางทีฝนก็จะ
อา ใช่ค่ะ
หมดก็เรียกอะไรฝนน้อยลงลดลงประมาณสัก2 หรือ 3 วันแล้วก็จะมีกลับเข้ามาอีกนะคะก็ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้กันยายนนะคะแล้วก็ต้นเดือนตุลานะคะต้นเดือนตุลาก็เป็นช่วงที่เหลือจะฝนอีก2
ค่ะ อา
เดือนครึ่งนะคะประมาณ
อา ค่ะ
อีก2 เดือนแหละอะสมมติว่ากลางเดือนนี้ใช่ไหมคะปลายเดือนนี้แล้วก็ต้นเดือนตุลานะกันยาก็เต็มๆประมาณนี้ก็เหลือประมาณอีก2
ค่ะ
เดือนนะคะก็ประมาณช่วงถึงวันที่15 ตุลานะคะที่จะ
อืม
ทางด้านประเทศไทยตอนบนก็ยังคงได้รับน้ำฝนอยู่นะคะรวมทั้งภาคใต้ด้วยแต่พอวันหลัง15 ตุลาไปแล้วเนี่ยมันก็ร่องมรสุมก็จะน่าจะเลื่อนลงต่ำมากยิ่งขึ้นนะคะทางด้านประเทศไทยตอนบนก็ฝนยังคงมีอยู่นะคะแต่มีเนื่องจากว่าตัวมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาทำให้มีฝนหรือว่าร่องมรสุมยังค่อนขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ เหมือนฝนจะเยอะกว่าปีที่แล้วไหมคะพี่ดา
ใช่ก็ใกล้เคียงกันนะคะเพราะว่าปีที่แล้วก็ฝนชุกนะคะมันเป็นลานิญาปีนี้ก็เป็นลักษณะเป็นค่าปกตินะคะแต่ว่าเดือนกันยายนเป็นต้นไปนี่ก็เป็นค่าลักษณะที่เป็นลานิญาแต่ว่าไม่ได้สูงก็ประมาณ 50 ประมาณ
อา ค่ะ อืม
50% อย่างเงี้ยแต่ว่าก็ฝนยังชุกอยู่นะคะปีนี้ฝนชุกมากนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะลานิญาอะขยายความนิดนึงเผื่อแบบบางท่านยังจะงงอยู่อันไหนลานิญาอันไหนเอลนิโญต่างกันยังไงอะไรเงี้ย
เออ เอลนิโยเอลนิโยนี่เป็นลักษณะที่อากาศแห้งนะคะก็เป็นลักษณะที่เป็นลักษณะที่ฝนแล้งนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
อากาศร้อนจะทำให้มีฝนแล้งนะคะส่วนลานิญาเนี่ยเป็นลักษณะที่มีฝนชุกนะคะเป็นฝนชุกแล้วก็ลักษณะฝนชุกดีตลอดทั้งปีเลยนะคะ
อื ม อืม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะทักทายจากทาง Facebook Live ต่อนะคะคุณธนัฐฐาทักทายกันเข้ามาสวัสดีค่ะคุณสุภาลิศค่ะถามว่าพระสมุทรเจดีย์วันนี้จะโดนฝนอีกหรือเปล่าครับ
ค่ะ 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 อืม วันนี้ก็จะเบาลงกว่าเมื่อวานนะคะแบ่งครึ่งนะคะเมื่อวานเต็มร้อยวันนี้ก็แบ่งครึ่งนะคะ
ค่ะ 50 ละกัน <chuckles>
ก็แบ่งครึ่งก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ช่วงบ่ายค่ำเย็นค่ำเหมือนเดิมแต่จะเบาลงกว่าเมื่อวานค่ะ
ค่ะ อืม
จะไม่คลุมทุกพื้นที่เหมือนเมื่อวานค่ะ
ค่ะคุณแสงเพชรนะคะทักทายกันเข้ามา
อืม
คุณ
เย็นวานเพชรบุรีใช่ไหม
ยังณมนนะคะเพชรบุรี
อา อืม
ลมแรงมากเมื่อวานบอกว่ากระเบื้องมุงหลังคาบ้านปลิวหลายหลังต้นไม้ล้มหลายต้นมีผู้เสียชีวิต1ท่านด้วย
อืมใช่ค่ะ อา แถว อืม อ๋อ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เสียชีวิตเนื่องจากอะไรคะ
ไม่แน่ใจเลยแต่ว่ามีต้นไม้ล้มไม่แน่ว่าเกิดจากอุบัติเหตุหรือเปล่า
อืม อืม อา
คือต้นไม้เราก็ล้มนะคะเมื่อวานที่กรมอุตุเราก็ล้ม
ใช่ๆเมื่อวานลมแรงเมื่อวานลมแรงอยู่
ใช่
แรงแถวดูคลิปจากในยูทูบในเฟซบุ๊กนะคะเห็นแถวทางด้านชลบุรีเขาก็ลงคลิปมาว่า
ค่ะ
ลมมาก่อนฝนอืม
อืมค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ดาคะ
ค่ะ
3นาทีสุดท้าย24ชั่วโมงต่อจากนี้ค่ะเราต้องเฝ้าระวังอะไรเป็นพิเศษคะ
อืม ก็ในพยากรณ์อากาศวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะคะก็คือปริมาณฝนบริเวณประเทศไทยเนี่ยมีฝนลดลงนะคะมีฝนลดลงแต่ในวันนี้ก็อาจจะยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นแถวภาคตะวันออกนะคะแถวจันทบุรีและตราดนะคะส่วนในวันที่ 21 เป็นต้นไปนะคะ 21-25 นี้นะคะบริเวณประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นด้วยนะคะเนื่องจากว่าแนวร่องมรสุมเนี่ยก็จะเลื่อนลงมาพาดผ่านทางด้านภาคเหนือกับภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเนี่ยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะค่ะดังนั้นก็ทางด้านประเทศไทยตอนบนนะคะตั้งแต่วันที่ 21 เป็นต้นไปนะคะจะมีฝนเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะก็อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็พรุ่งนี้นะคะก็จะเริ่มมีเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มมีเข้ามาแล้วสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็นำไปก่อน1วันนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะในวันนี้และพรุ่งนี้เนี่ยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมก็มีกำลังอ่อนลงนะคะแล้วก็ทางด้าน ร่องมรสุมก็เลื่อนขึ้นไปนะคะเลื่อนขึ้นไปทางด้านเมียนมาแล้วก็ลาวและเวียดนามตอนบนนะคะมันก็เลยทำให้วันนี้และพรุ่งนี้ฝนก็น้อยลงไปแต่21เป็นต้นไปก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ พี่ดาสรุปให้เราเลยก็คือประเทศไทยฝนจะเยอะขึ้นในวันที่
ค่ะ อืม
21 ถึง 25
อืม ค่ะ
สิงหานี้นะคะโดยเฉพาะภาคเหนือกลางตอนบนแล้วก็อีสานนะคะส่วนใต้ก็
ค่ะ อา อืม ยังคงยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่
อืมค่ะ
ภาคใต้เนี่ยน่าจะไปเยอะตรงวันที่23 24 23 24 25 ประมาณนั้นใช่ค่ะ
ใต้รอ
ภาคใต้นี่ช้าไปหน่อยช้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ
อืม
<chuckles> ช้าไปนิดหนึ่งนะคะรอนิดหนึ่งนะคะภาคใต้นะคะแล้วก็สำหรับคลื่นลมนะคะก็ทั้งตลอดช่วงนะคะช่วงนี้ไม่ได้มีกำลังแรงขึ้นเลยนะคะก็อยู่ที่ 1-2 เมตรทางด้านทะเลอันดามันนะคะส่วนอ่าวไทยและก็อ่าวไทยตอนบนก็อยู่ที่ประมาณ1เมตรค่ะ
ค่ะ ชาวเรือก็ออกเรือได้ตามปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณยังน้ำมนต์นะคะไม่
อืมค่ะ
อ่านชื่อถูกหรือเปล่าเนาะ
ต้นไม้ล้มทับอืม
บอกว่าต้นไม้ล้มทับที่เสียชีวิต
อืมค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะขออีกสัก2คำถามค่ะพี่ดา
ค่ะ ปีหน้าจะยัง
ปีหน้าจะยังเป็นยังไงบ้างครับเทพธิดาพยากรณ์
ยัง ยังบ้างครับปีหน้า
ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างครับ
<chuckles> โอ้ยังไม่ทันพ้นเปเลยยังไม่ทันเข้าหน้าหนาวเลยนะคะ
อืม รู้ ข้ามไปปีหน้าแล้วเดี๋ยวต้องติดตามจาก
ก็ ใช่ต้
กรมอุตุนิยมวิทยาไปเรื่อยๆนะคะ
องเข้าหน้าหนาวก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะสิ้นประเทศไทยตอนบนนะคะก็จะ สิ้นสุดฤดูฝนนะคะก็คือฝนหมดไปก็จะช่วงประมาณ15ตุลาคมนี้นะคะแล้วก็อาจจะบวกลบนะคะอาจจะช้าไปอีกสัก1อาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วแต่มวลอากาศเย็นมันก็จะลงแผ่ลงมาวันไหนนะคะแล้วก็พอเดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยก็เป็นฤดูหนาวของประเทศไทยตอนบนแต่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นดังนั้นภาคใต้ฝนยังไม่หยุดนะคะตุลาก็ฝนยังเยอะพฤศจิกาก็ฝนยังเยอะธันวาก็ฝนยังเยอะนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมค่ะ
ก็ ฝากท่านผู้ฟังนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ทั้งฝน
อืม ใช่ค่ะ อืม
บางทีก็บางวันก็ร้อน
ร้อนอืม
แล้วก็มีฝนช่วงนี้เย็นๆ
อา
ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่างที่ผ่านมา2อาทิตย์ใช่ไหมคะที่อากาศร้อนเพราะว่า
ใช่ ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเป็นลักษณะที่ดวงอาทิตย์มาอยู่ตรงประเทศไทยพอดีมันก็เลยร้อนใช่แล้วฝนก็ไม่มี
ตอนนั้นยัง ร้อนแบบ ใช
ฝนก็ไม่มีอากาศก็ร้อนเปรียบเสมือนเดือนเมษา
่ ใช่ค่ะ
แล้วพอพระอาทิตย์ลงมาถึงทางด้านภาคกลางเนี่ยฝนก็จะเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา
อืม พอมาก็มาบึ้มเลย
อืม ใช่ค่ะ
ก็คือเปลี่ยนแปลงไวมากเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาขอบคุณพี่ดามากๆค่ะผอ.
ค่ะค่ะ
จันจุดาที่มา
สวัสดีค่ะ
อัปเดตสภาพอากาศในวันนี้นะคะขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านและทาง
ค่ะ
Facebook Live ทาง YouTube ทุกช่องทางเลยนะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ
อืม
ขอลาไปก่อนมีความสุขทุกท่านค่ะ
สถานีวิทยุกรมอุตุนิยมวิทยา รู้เร็ว รู้ทัน รู้ป้องกัน